กระรอกทุกคน น้องกระรอกน้อยสบายดี เอฟ ซี บาสตีทุกคนจ้า โอเคทุกคนวันนี้บาสตีจะพาทุกคนมาย่างเลาะเล่นอยู่ที่สวนจตุจักรเนาะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อยากฝากถึงเอ่อพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าคนที่เขามาอาศัย ทำงานในประเทศไทยนะทุกคนนะมื้อนี้ก็มากับเบา ศูนย์คือเก่า
สบายดี
นะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเนี่ยเอาข้อบอกข้อหมอซาตรีว่า
<laughs> ของคอยของคอยของคอยนะยายานะโอเคทุกคนครับมื้อนี้บาสตีอยากจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่า
นี่
จริงๆแล้ว กระหอกที่บ้านบาสตีเอิ้นว่ากระหอกนะหรือฝั่งไทยเอิ้นว่ากระรอกนั่นเองนะทุกคน ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ บาสตีเองกับ อ่าสิว่าได้ว่ากะกะเพิ่งฮู้ก็แม่นเนาะ นะเพิ่งฮู้ว่ามีกฎหมายคุ้มครองกระรอกนะ ย่างเข้ามาในสวนแต่ละเทื่อเนี่ยก็บ่ได้สังเกตนะ ถ้าคนได้เข้ามาในเอ่อสวนจตุจักรเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะเยอะมากๆเลย
เป็นตัวอันติ
กระรอกเนาะ โอ้สุดยอด นะโอ้ มีแบบสีขาวสีดำสีแดงมีมีมีเยอะมากๆเลยนะสำหรับอยู่ในสวนจตุจักรนะในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างจะเห็นพบเห็นได้ง่ายเพราะว่ามันยังหลายเนาะบ่ซุนเนาะ
เพราะว่าเขาบ่ทำเขาบ่บ่ได้เขาบ่ขามันเป็นสัตว์คุ้มครอง
เนื่องจากว่าเป็น แมนเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ล่านะว่าง่ายๆก็
เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์เนาะ
บ่ได้ล่า แม่นๆเบิ่งฝั่งไทยขนาดว่าสัตว์ก็ยังมีกฎหมายคุ้มครองนะสุดยอดเลย โอ้แล้วก็เป็นสัตว์ป่าที่แบบว่า เขาเป็นจังไดเนาะ สัตว์สัตว์คุ้มครองแหละไป นะซึ่งว่าหลายๆคนก็ยังบ่ฮู้นะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจริงๆแล้วมีสัตว์หลายๆอย่างมากๆเลยที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วก็อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร
อืม
ในบริเวณกรุงเทพนะทุกคน อ่าแล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่แบบ เอ่อล่าเนาะคนลาวเราเองนี่แหละเพื่อนๆคนใดที่แบบเดินทางมาทำงานในประเทศไทยก็
อาจสิบ่รู้เนาะ
ก็ อาจสิบ่ฮู้นะแต่เบิ่งคลิปนี้ก็ก็ก็ต้องระวังเอาไว้เนาะสำหรับคนใดที่แบบว่า
เกี่ยวกับกฎหมาย
มาแล้วอาจจะแบบ แอบไปล่าบ่หรือว่าแอบจับไปกินบ่หยังจังซี่นะก็อยากฝากถึง
หรืออาจสิบ่รู้อะนะหรืออาจสิบ่รู้เกี่ยวกับกฎหมาย
อ่าหรืออาจสิบ่ฮู้เกี่ยวกับกฎหมายอยากบอกไว้ว่ากระรอกแล้วก็มีนกกระเว้า ที่บ้านเฮาเอิ้นว่านกกระเว้าเลยทางพี่เอิ้นว่านกกระเว้านี่ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองคือกัน
อืม
แล้วก็นกกระเต็นนกกระเต็นบ้านเฮานะก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง แล้วก็แมงแมงคับหรือว่าแมงทับเขาเอิ้นว่าแมงทับอะนะ
คุ้มครองกันบ่
เป็นปีกอ่าก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองคือกัน ซึ่งอยากจะบอกว่าให้ระวังไว้แล้วก็อย่าล่าเนาะเพราะว่า มีโทษสูงนะทุกคนนะคือกระรอกได้ปรับ สี่หมื่น บาทติดคุกสี่ปี ที่เขาเบิ่งบางหนึ่งหานะใน Google บางหนึ่งนี่เลย
อืม
<laughs> นะทุกคนกันนี่แหละเนาะเป็นประเทศที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้บ่แปลกดอกที่แบบว่าเฮาเห็นหลายเนาะบ่ซูนเนาะ
แม่นเห็น
กระรอกนี่
มีในกรุงเทพนี่
แทบจะซุบอนน่ะที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างที่นะที่มีต้นไม้ตามสวนเนาะ
อ่าถ้าไป แม่น
โดยเฉพาะในสวนจตุจักรบ่แล้วก็สวนรถไฟ แล้วก็ในบริเวณสวนแบบกลางเมืองเนี่ยรู้สึกว่าจะหลายมากๆเลยเนาะ
แม่น
แล้วก็ยังมีอีกตัวเงินตัวทอง
แม่น
อ่ะก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเช่นกันเด้อทุกคนก็ ต้องระวังไว้นะฝากถึงคนใดที่เขามาแล้วก็แบบโอ้เห็นแบบ ล่ากันสนั่นหวั่นไหวอย่าคิดว่าคนอื่นจะบ่เห็นเนาะ อาจจะแบบ ถือผิดพลาดอาจจะติดคุกได้นะทุกคนก็อย่าไปหาเหตุเนาะก็เฮาก็มีกินมีอย่างมาทำงานจังซี่ก็จะไปเบียดเบียน โอ้ ตัวน้อยๆนี่กระรอก หลายขนาดบ่สติ
สีแดง
ลืมซื้ออ่าอันนี้มาให้กินนะนม น่ารักกันนะทุกคนโอ้น่ะบ่ได้ย้านคนเด้
แม่น
เอาจริงๆอยู่บ้านบ่สตินี่แทบจะหาเบิ่งยากแล้วทุกคน
ไป
นะแทบจะบ่มีแล้วเพราะว่ายัง อ่า บ่มีการคุ้มครองอิหยังที่แบบว่าที่รัดกุมที่เต็มที่ขนาดนั้นนะนะ แต่ยังมีการแบบว่าล่าจนแบบสูญพันธุ์กันอยู่ก็น่าหดหู่มากๆเลยนะทุกคน ปลาจ้ะ กระรอก
คือสัตว์อย่างกระรอกนี่นะ อ่าถ้ามาเมืองไทยนี่สิพบเห็นแบบ ธรรมดาธรรมดาเลย
เป็นเรื่องธรรมดาไปเลยเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดาเลย อยู่ในสวนนี่หาบางโดดมีมีทุกสวนเลยล่ะ
โอ้ อืม มีทุกส่วนเลยแล้วก็อันนี้มาเบิ่งกระแตกันทุกคนเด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 หลายๆคนบ่ฮู้นะ เดเดตัวน้อยๆเด้อ <laughs> ยัง
อิหยัง
กระแต
กระแตบ่
แม่นกระแตนี่จมูกแหลมๆเนี่ยไปนะเดเดบ่ฮู้ว่าในกล้องจะเห็นบ่ทุกคนเดเดเต้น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 ไปอยู่
กระแตก็มี
กระแต รูปทรงจะคล้ายๆกันลักษณะ โอ้มีแต่กระหลอกเด้อแถวนี้บ่ศูนย์ กระหลอกหลายขนาดเลยบ่สิบ่ว่าสิย่างไปบ่อนหันนะแถวต้นไผ่ต้นหยัง
แม่นๆมันน่าสิมีรังมันอยู่นี่มีรังมันเนาะ
เออนี่นี่นี่แห้งหลายนี่นี่นี่นั่นนั่นจับอยู่
อา
หากินหยอดอันนี้นะหยอดซานบ่ได้หยอดอะไรยังบ่ฮู้ นี่นี่นี่น้องกระรอกนะจ๊ะเฮ้ยทำไรหนูเอ้ยเฮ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 ้ย
เรื่องของผม
เฮ้ย ทำไรทำไรนม ฮะ สวัสดีวัยรุ่น <laughs> บ่ได้ย่านเนาะคันอยู่บ้านบาสตีนี่โอ้ยบ่เห็นซ้ำ
บ่เห็น
เห็นแต่ใบใหม่แบบจริงก็คือว่าง่ายๆก็ เป็นสัญชาตญาณของโอ้ลงมาแล้วบ่ซูนเห็นเฮาย่างมา
โอ้หลายโตว่ะ
แถวต้นอันนี้นั่นหลายแห่ง
น่าสิมีรังมันนะ
อ่าก็คือต้องเข้าใจว่ากระหลอกอยู่ในเมืองเนาะแบบนี้ มีคนเอาอาหารเอาหยังมาให้กินแล้วก็เลยแบบ อ่าชิน
ชินชา
ชินกับการที่แบบว่า กับคนนะเชื่องเอาง่ายๆนะทุกคน ก็จะเชื่องแน่เนาะถ้าเกิดว่า อยู่ทางบ้านวัสติก็เป็นการแบบว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเนาะ
แม่น
แบบ อยู่ในป่าสินะแบบเสียงเออ
ถ้าเห็นนี่คือต้องแล่นแล้วนะไล่แล้วแหละ
ได้ยินแบบว่าลักษณะของคนเข้ามาในการรบกวนนี่ก็สิ ปบแล้วจะหนีแล้วนะทุกคนนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบความอุดมสมบูรณ์อยู่ในกลางเมืองเนาะบ่ซุนบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของต้นไม้เองก็ดีนี่แหละคุณค่าของต้นไม้แล้วก็
อืม
ประโยชน์ของต้นไม้ก็จะมี ให้เห็นหลายๆอย่างนะทุกคนบ่ว่าสิเป็นสัตว์ที่มีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมด้วยกับมนุษย์ของเราเองนี่ก็ บ่ว่าสิเป็นกระหอกเองนกเองอิหยังจังซี่นะก็มาแบบว่าเฮ็ดรังเฮ็ดหยังอยู่ในนี้เนาะทำรัง
มันก็ นั่นแหละ มันก็ต้องมีการ ควบคุมนะก็ต้องมีการควบคุมก็คือคือบ้านแหละ
เออ แม่นแม่นแม่น
เขาออกกฎหมายนะออกออกกฎหมายให้สัตว์เด้ขนาดขนาดสัตว์ก็ยังมีอ่ากฎหมายคุ้มครองนะพี่น้องนะ
แม่นแม่น แม่น
สัตว์บางประเภทที่เพิ่นคุ้มครองก็เป็นสัตว์ที่แบบใกล้สูญพันธุ์นะ
แม่น
เพราะว่ามันยังเหลือน้อยแล้วนะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นก็เก็บไว้อนุรักษ์นะอนุรักษ์รักษาไว้บ่ให้มันสูญพันธุ์ก็คือมันมันสิมีสัตว์อิหยังแหน่วะใกล้สูญพันธุ์นี่วะมันมีหลายอย่างเนาะ
โอ้มันจริงๆมันมีหลายอย่างเนาะแบบสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์บางทีก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็มีคือแบบ
มีหลายอย่างนะ เออ บางทีก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็มี
อาจจะมีแต่ค่อนข้างมีน้อยไปเลยเนาะ
แม่น
มีน้อยไปเลยแต่ก็ยังดีที่เพิ่นแบบยังอนุรักษ์ไว้อย่างเช่นคือกระรอกนี่เองก็ ก็คือว่าแหละแต่บ้านบ่ซันที่แทบจะหาเบิ่งแบบว่าเป็นสัตว์เป็นๆแบบเอาอาหารให้แบบนี้จะบ่มีแล้วอะหาบ่เห็นแล้วบ่มีแบบนี้เลยอะ
บ่ได้บ่ได้ ก็คืออยู่อยู่อยู่หมู่บ้านปกติอยู่บางทีก็อยู่ป่าธรรมดาป่าป่าแบบ
อ่า
ป่าแบบนี้แหละอาจสิป่าอาจสิตึบหนากว่านี้แต่ก็บ่มี
แต่ก็บ่มีเพราะว่าเนื่องจากว่า
แม่น
การนั้นแหล้วเนาะฝีมือมนุษย์เรานี่แหละจึงเฮ็ดให้มัน อ่าปริมาณมันลดน้อยถอยลงเรื่อยๆนะ เออก็นั่นแหละมื้อนี้ก็อยากพาทุกคนมาเบิ่งก็ประมาณนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศ
ก็จริงๆต้องขอชื่นชมประเทศไทยอีหลีที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้อะนะบ่สติเอาตรงๆเลยบ่สติก็บ่ได้ ต้องใช้คำว่าบ่เคยเห็นแบบว่าบ่เคยสัมผัสกระรอกแบบไกลๆขนาดนี้จักเทื่อนะมีแต่เห็นแบบ ก็คือถือเขาล่ามาแล้วจังซี่นะเห็นแบบอันนี้แล้วนะทุกคนเออก็บ่ได้เห็นแบบสัตว์ตัวเป็นๆลงมาให้เราเบิ่งให้เราได้สัมผัส วิถีชีวิตของมันอีหลีอะทุกคน นะเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นคือนกพิราบเนี่ยย่างง้อยๆๆๆๆอยู่
มันมีหลามันคุ้มครองบ่คุ้มครองอยู่บ่
นกพิราบนี่บ่แน่ใจเด้อทุกคนว่ามีการคุ้มครองบ่ นะ พี พี เอฟ ซี ท่านใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ คอมเมนต์ได้
แต่ว่าหลายหลายแฮงเลย
แต่ว่านกพิราบนี่หลายแฮงนะบางประเทศนี่ถึงขั้นที่แบบ
แม่น
เอ่อจะใช้คำว่ากำจัดเลยนะทุกคนบางประเทศเพราะว่า
กำจัดบ่ ก็
บ่แน่ใจมันขี้ของนกพิราบเนี่ยมันไปทำลายระบบนิเวศอิหยังบางอย่างนี่แหละ คันข้อมูลผิดพลาดก็
มันก็อาจสิมีเชื้อโรคนำเชื้อโรคเชื้อโรค
อาจอ่าคันข้อมูลคลาดเคลื่อนผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำอีหลีทุกคน นะเนี่ยก็เป็นบริบริอ่าบริเวณของสวนจตุจักรนะทุกคนถ้าสำหรับคนใดอยากเห็นนะทุกคนบริเวณย่างไป อ่าบ่อนต้นไม้ที่หนาๆใหญ่ๆแถวนั้นนะจะแห้งหลายกว่านี้อีกเนาะกระรอกเนี่ยทุกคนสังเกตเบิ่ง คือปริมาณของกระรอกอ่ะในบริเวณสวนเนี่ยมันหลายแต่ว่าการที่ อ่าจะบริโภคอาหารหรือว่า หมากไม้ในบริเวณสวนเนี่ยมันค่อนข้างมีน้อยแต่จำนวนประชากรของกระรอกเนี่ยมันหลายนะมันก็เลยแบบค่อนข้างจะหากินยากในจักหน่อยแล้วก็บวกกับบริเวณ
อืม
อ่าที่มันอยู่เนี่ยก็คือเป็นบริเวณใจกลางเมืองอ่ะต้องนึกออกบ่ทุกคนถ้าเกิดว่าในสวนเนี่ยมีการแบบว่า อ่าปลูกต้นไม้ที่แบบว่าให้เป็นสัตว์กินได้กินหมากได้อะทุกคนจะดีมากๆเลยนะทุกคน เนาะ หมายถึงว่า
แต่ว่าก็ยังมีแต่ว่าก็ยังมีผู้คนเอาอาหารมาให้มันกินอยู่เด้เรื่อยๆ
อ่าแต่ก็ยังมีแบบอาศัยแบบผู้คนที่แบบเอาอาหารออกมาให้กินเรื่อยๆนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะเอาแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้บอสตีกับบอศูนย์ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะก็ฝากถึงคนลาวเฮาที่เขามาใช้ชีวิตในประเทศไทยเนี่ยเนาะบอศูนย์ก็อย่าไปล่าบอกตรงเลยว่าอย่าอย่าก็คืออย่าเอาพฤติกรรมของเฮาอยู่อยู่ที่บ้านมาใส่กับอยู่นี่เนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะให้โทษเฮาได้นะในสิ่งที่เฮาคาดบ่ถึงนะทุกคนในสิ่งที่เฮาฮู้เท่าบ่ถึงการนั่นแหละนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย